ก่อนจะกลับไทยมี plan ตัดหนังหน้าท้อง ควรงดวิตามินซี คอลลาเจน หรือ zinc ไหมคะ นะ โอ้ นะ มันก็คือจะพูดให้ถูกต้องเลยอ่ะ ก็ต้องเรียกว่างดเป็นบางอย่างแล้วกัน แต่ถ้าไม่มั่นใจงดให้หมดเลยดีกว่าอ่ะวิตามินซีอย่างนี้นะครับ จริง ๆ วิตามินซีนี่กินได้นะ แต่ถ้ามันมีส่วนผสมของอย่างอื่น คุณห้ามกิน เช่น วิตามินซีไปผสมวิตามินตัวอื่น ซึ่งผมเจอมาเยอะมากเลยนะที่คนไข้เนี่ย กินวิตามินซีก็จริงอ่ะแต่มันปนไงฮะ มันปนเปื้อนตัวอื่นๆนะ อันเนี้ยถ้าวิตามินซีล้วนๆกินได้นะ แต่ถ้าวิตามินซีร่วมกับอย่างอื่นไม่ได้ โอเคไหมส่วนคอลลาเจนเนี่ยนะ ไม่แนะนำให้กินเลย เพราะว่าคอลลาเจนส่วนใหญ่เนี่ยจะมีฤทธิ์ทำให้เลือดหยุดยากครับ ก็คือมันแบบบำรุงอ่ะ มันทำให้เลือดมันเลี้ยงดีใช่ไหม แต่ว่าเวลาผ่าตัดเราไม่ได้อยากให้เลือดมันเลี้ยงดีขนาดนั้นอ่ะ เพราะว่าเลือดมันหยุดยากแล้วมันจะทำให้คุณช้ำเยอะนะ มันจะไม่สวยเอานะ ก็คอลลาเจนนี่งดไปเถอะครับ เพราะว่าคอลลาเจนส่วนใหญ่เนี่ยนะมักจะปนกับสารที่ทำให้เลือดหยุดยากมากขึ้น ส่วน zinc นี่ก็เช่นเดียวกัน ถ้าเป็น zinc ล้วนๆกินได้ครับ แต่ถ้าเป็น zinc ที่มีปนวิตามินตัวอื่นห้ามกินโอเคไหม แต่เอาเป็นว่าถ้าคุณไม่รู้ว่าจะดูยังไง ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนั่นแหละ ก็งดมันให้หมดนั่นแหละนะ1 เดือนไปเลยนะครับ งดไปเลย